สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ ThisisTukta Channel เนอะทุกคน วันนี้นะคะตุ๊กตาจะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ GOT เซเว่น อีกแล้วนะคะทุกคน ก็คือวันนี้นะคะเป็นวันที่ GOT เซเว่น นะคะได้ปล่อยเพลง title เพลงที่สองนะคะในการ comeback ครั้งนี้เนาะแล้วก็ได้ปล่อยเพลงนี้ออกมาพร้อมกันกับอัลบั้มเต็มเลยนะคะ ก็เพลง title แรกที่ได้ปล่อยเป็น pre-release ออกมาให้เราได้ฟังก่อนที่ยองแจแต่งนะคะน้องเบสนะคะ ครั้งนี้นะคะก็เป็น title ที่สองเนาะก็เอ่อเพลงนี้ไม่มี teaser ให้เราได้ดูเลย teaser เอ็ม วี ทีมสองคือแบบ เมื่อคืนนี้แบบสาบส่งมากนะคะ ปล่อยมาแบบเป็นโพสที่แบบ อ่านั่นแหละทุกคนก็เลยแบบ ลุ้นนะคะว่า เอ็ม วี เพลงนี้จะเป็นยังไง แต่ก็แบบ อ่ารู้มาคร่าวๆว่า เอ็ม วี อ่ะต่อกันกับ อ่าเพลงที่ปล่อยออกมาก่อน title แรกนะคะ เอ็ม วี แบบเกี่ยวเนื่องกันเนาะก็ไม่รู้ยังไง คือวันนี้ศิลปินเราตื่นเต้นกันมากๆเลยนะ ดูดูแล้วอ่ะ คือทั้งน้องแบมทั้งพี่มาร์คมาอัพทวิตกันแบบทำหน้าที่ดีกว่าทีมสองอีกอะทุกคนจริงๆ เราก็เลยแบบ เออ ศิลปินตื่นเต้นก็ต้องตื่นเต้นด้วยดิวะแบบ ก็แบบอดที่จะตื่นเต้นตามไม่ได้นะทุกคน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะไปดูเพลง LAST PIECE กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเค let's go หนึ่งสองสาม LAST PIECE ก็คือเปิดมาด้วยท่าเต้นแบบเป็นวงกลมที่เราแบบคุ้นตานะ <laughs> มีบ่อยนะท่าแบบกัดที่แบบเป็นวงกลมนะทุกคน ฉากก็คือเป็นฉากเดียวกันกับเพลงที่แล้วเลย โอ้ อืม เออโหสีผมน้องแบมแบบร้อนแรง โอ้ โหพี่มาร์คหล่อมาก โอ้ โอ้ โหพี่จะมาแบบ โอ้ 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 โหดีมาก เออ คือแบบมีให้เต้นโซโล่คนละ part เลยเว้ย โอ้ เก้าเจ็ดนาย ขยองหล่อมากเลยอ่ะ พี่แจ็คดีมาก โอ้ยชอบ น้ำเจ๊ อ่า โอ้ยดีมากเลยอ่ะ โอ้ เบรกแดน โอ้ โอ้ยทุกคน ทุกคนคือ Tukta ชอบความหมายเพลงมากๆคือแบบมันดีมากจริงๆอะ ตอนที่แบบนั่งอ่านซับเมื่อกี้คือน้ำตาแอบคลอคอด้วย มันแบบ มันรู้สึกแบบ โหวงโหวงที่ใจอ่ะมันไม่รู้ดิทุกคนเป็นเหมือนกันป่ะคือแบบตอนที่บอกว่าอะไรนะเอ่อช่วยอยู่กับผมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอ่อผมไม่สมบูรณ์แบบถ้าเกิดไม่มีคุณแล้วก็หรือว่าจะเป็นแบบ เอ่อ เหตุผลคือคุณคือความหมายของการมีตัวตนของผมจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดแบบคุณคือชิ้นส่วนสุดท้ายของผมแบบที่แบบ พอแบบ มามาอยู่ด้วยกันมันคือแบบสิ่งที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบไอ้ที่ชอบที่สุดก็คือแบบเก้าสิบเก้าของผมที่ไม่มีคุณมันไม่ใช่หนึ่งร้อยอ่ะมันคือศูนย์ที่ไม่มีความหมายอะไรเลยคือแบบ <sighs> คุณพี่ ทุกคนแบบ แบบนี้จะไม่ให้รักได้ไงอ่ะ รักจนแบบรักจนไม่รู้จะรักยังไงแล้วอะทุกคน แล้วก็ฉากที่ประทับใจมากๆใน เอ็ม วี นี้ก็คือเอ่อหลังจากที่ท่อนพี่แจ็คที่พี่แจ็คร้องอะแล้วก็ไฟก็จะมืดไปใช่ไหมทุกคน แล้วมันก็จะไฟเปิดขึ้นมาอีกทีคือเอ่อเป็นซีนของยองแจที่ยองแจออกมาทุกคน คือแบบ โหโคตรดีอะคือมัน มันให้ความรู้สึกว่าแบบยองแจไม่ใช่เอ่อเป็นแบบ เอาเอามายัดยัดให้มันครบเจ็ดคนอะแต่ยองแจคือแบบชิ้นส่วนสุดท้ายที่เอามาต่อ ให้แบบ โอ้ ให้แบบเป็น GOT เซเว่น ที่แบบสมบูรณ์อย่างเงี้ยทุกคน โหแบบดีมากอะคือ ถึงแบบ ซีนใน เอ็ม วี นี้นะทุกคน ซีนใน เอ็ม วี นี้ยองแจไม่มีโซโล่เนาะที่แบบ ที่คนอื่นมีอะที่เต้นกันโซโล่อะแต่ยองแจไม่มีเพราะว่ายองแจเจ็บเนาะที่แบบ เจ็บคอหรืออะไรไขสันหลังอะไรสักอย่างที่ลูกตาจำไม่ได้นั่นแหละก็เลยไม่ได้มีก็เลยแบบ ไม่ได้ถ่ายแบบคนอื่นแต่แบบทุกคนทำหน้าที่แทนยองแจได้ดีมากๆเลย <laughs> โห ว่าจะไม่ร้อง คือมันแบบดีมากๆอ่ะถึงแบบจะมีอะไรให้ติเยอะนะทุกคนเพลงนี้คือตุ๊กตาแบบ ก็งงๆกับชุดคือมันดูแบบขัดขัดกันไม่ไม่ได้เข้าไม่ไม่ได้เข้ากันขนาดนั้นแล้วก็ ไม่ชอบ เอ็ม วี เท่าไหร่อ่ะแต่แบบเพลงดีมากสมกับเป็นพี่แจบอม ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆคือแบบ หนูรักพี่ รัก GOT เซเว่น จริงๆทุกคนคือแบบ เจ็ดคนคือที่สุดแล้วใช่ไหมทุกคน ก็ เรารอ พวกเขากลับมาแบบหลายเดือนเนาะไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นเขาอยู่ด้วยกันทั้งเจ็ดคนแบบหกเจ็ดเดือนได้อะ คิดถึงความเป็น GOT เซเว่น คิดถึงเวลาพวกเขาร้องเพลงด้วยกันเต้นด้วยกันเนาะทุกคน ก็ เอ่อ บัมนี้ก็เป็นบัมเต็มนะทุกคนทุกคนมีส่วนร่วมในการทำเพลงในอัลบั้มนี้กันทั้งเจ็ดคนเลยเนาะก็ใครยังไม่ได้ซื้ออัลบั้มนะคะก็อย่าลืมไปกดซื้อกันนะคะทุกคนก็สำหรับเพลงนี้นะคะ ก็ขอให้อากาเซ่ทุกคนช่วยเหมือนเดิมนะคะคือช่วยกันปั่นวิวนะคะ stream เพลงนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบทาง YouTube เอ่อ Melon Genie Bugs นะคะ Spotify iTunes นะคะอย่าลืมไปกดซื้อกันนะคะใครถนัดอ่าอันไหนก็ช่วยๆกันเนาะทุกคนแบบ มันแบบดีขนาดนี้แล้ว มันดีขนาดนี้แล้วคือไม่ฟังไม่ได้แล้วทุกคนช่วยๆกันสนับสนุนผู้ชายทั้งเจ็ดของเราด้วยนะคะ นั่นแหละทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยเนาะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสามารถคอมเมนต์เอ่อติชมกันทางล่างคลิปนี้นะคะ หรือว่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเพลงนี้ได้ทางล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย